สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ Little Devil อีกนะคะ ในตอนนี้ในส่วนคลิปนี้นะ จะเป็น Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขายังมาส่องเราไหม แล้วก็พอเขามาส่องหรือว่าเขาได้เจอเราอะ่ะ เขารู้สึกว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างเนาะ อาจจะยาวไปหน่อยนะ หัวข้อ เดี๋ยวพี่สรุปให้สั้นๆนะ หัวข้อก็คือสรุปใหม่ สรุปคือเขามาส่องเราไหม แล้วเขาเห็นเราแล้วเขารู้สึกยังไงดีกว่า ขอให้ทุกคนแบบตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงหน้าคนที่เรา อยากให้เขารู้ว่าชีวิตเราเป็นยังไงอะ แล้วก็มีให้เลือกทั้งหมด4กองเหมือนเช่นเคยนะคะ กองแรกจะเป็นสีเหลือง กองที่2สีชมพู กองที่3สีเขียว กองที่4สีม่วงนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้เวลาเลือกทั้งหมด5วินาทีนะจ๊ะทุกคน พร้อมนะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยนะรับคนหมายเลข1นะคะ คนที่เลือกหมายเลข1จะเป็นสีเหลืองนะมาดูกันว่าเขาส่องเราแล้ว เขามาส่องเราไหมแล้วเขารู้สึกยังไง โอเค มาเขามาส่องเรานะเนี่ย ดูว่าจากไพ่เนี่ยดูว่าเขามาส่องเราชัดเจน 100% เลยอะค่ะ คือส่องอย่างเดียวไม่พอนะ คิดว่าเขาอะไปถามข่าวเราจากเพื่อนเราหรือว่าจากเพื่อนเขาด้วยอะคือคนรอบตัวของเราอะค่ะแล้วก็แบบพอถามแล้วก็ทำท่าเหมือนแบบเฮ้ยเฉยๆไม่ได้อยากรู้อะไรเลย หรือว่าแบบเข้ามาก็แค่ผ่านเข้ามาแล้วก็แวะมาดูเฉยๆไม่ได้อะไรเลย ถามไปอย่างนั้นงั้นแหละอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเสร็จแล้วอะพอมาส่องเราแล้วเขารู้สึกยังไง ดูว่าเขาอะจินตนาการไปสูงมากเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเราอะค่ะ คือเขาคิดไปเองเยอะแยะไปหมดอะค่ะ คือเขาคิดว่าชีวิตเราอะแบบดูดีขึ้นมาก หลังจากที่ เราจบกับเขาแล้วอะค่ะ คือชีวิตเราดีกว่าตอนที่มีเขาอยู่ด้วยเยอะเลยอะ มันดูว่าไม่ว่าจะการงานหรือการเงินนะคะ เราดูมีความมั่นคงกับชีวิตเยอะ แล้วก็รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนด้วยนะคะ คือเพื่อนฝูงอะไรก็ดูดีมีความสุข คือเราไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆ หรือว่ามีการจัดปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบคือเราได้ใช้ชีวิตที่มันมีความสุขอะค่ะ แล้วก็ชีวิตเราก็ไปอยู่ในจุดที่มันแบบ จุดที่มันดีที่สุด สำหรับคนที่ควรจะมีอย่างนั้นนะคะสำหรับเขาอะเนาะมันก็ทำให้เขารู้สึกว่าแบบ ทำไม ตอนแบบอยู่กับเขาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนี้แล้วทำไมถึงพอเราไม่มีเขาแล้วเรากลับมีชีวิตที่ดีๆได้ รวมถึงว่าเรามีคนเข้ามาคุยเยอะแยะด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็พร้อมที่จะจริงจังกับเราอะ แล้วมาดูว่าเขาคิดยังไงกับชีวิตเขา เนี่ยส่วนสำหรับตัวเขาอะเนาะเขาก็คิดว่าแบบทำไมชีวิตเขาถึงยังต้องแบบ บากบั่นฟันฝ่าคือต้องแบบอยู่กับความอดทนในทุกอย่างอะค่ะแล้วเขาก็รู้ด้วยนะว่าเราเข้าไปส่องอะแล้วถามว่าเราไปส่องแล้วเขาชอบไหมเขาไม่ได้ชอบนะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่พอใจในชีวิตเขาสักเท่าไหร่อะเหมือนว่าแบบเนี่ย เราไปดูเขาตอนเปลือยอะอารมณ์นั้นอะก็คือไปเห็นชีวิตด้านที่แบบเขาไม่ได้อยากให้เรารู้ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เขาแบบ ถามว่าอายไหมก็มีความอายหน่อยๆอะเนาะอ่ะแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงต่อ ส่วนบทสรุปอะค่ะมองว่าเขาก็เลือกที่จะเฉยไปนะคะเพราะว่าถามว่าพอเขามาดูเราแล้วเขารู้สึกยังไงเขาก็มีความรู้สึกที่มันแบบมันนึกย้อนอดีตอะแล้วมันก็รู้สึกไม่พอใจในชีวิตตัวเองด้วยอะ มันก็เลยทำให้เขาแบบว่าคิดว่าต่อไปเขาเลือกที่จะนิ่งอะค่ะเขาเลือกที่จะไม่มาส่อง แล้วก็ดำเนินชีวิตของตัวเองต่อไปเพื่อว่าให้ชีวิตของเขาอะมันดีขึ้นกว่านี้ประสบความสำเร็จมากกว่านี้นะคะส่วนตัวเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปอะเนาะโอเคจบกันแล้วนะคะสำหรับคนหมายเลข1นะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสำหรับคนหมายเลข2นะคะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลข2นะคะจะเป็นสีชมพูนะมาดูกันว่า เขามาส่องเราไหมแล้วก็เขารู้สึกยังไงนะ ถามว่ามาส่องเราไหม คิดว่าเขาเลือกที่จะปล่อยแล้วนะคะเขาเลือกที่จะไม่มองอ่ะเลือกที่จะไม่มาส่องเราหรือว่า มาดูเราแล้วอะค่ะเพราะว่าเขาคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอะเนาะแล้วเขาก็มั่นใจด้วยว่าเราจะอยู่ได้ดีโดยที่เราไม่มีเขาค่ะแล้วก็ชีวิตเราน่าจะมีความสุขมีความสงบสุขมากกว่าตอนที่เรามีเขาซะอีกอะถ้าเกิดเขาเลือกที่จะปล่อยเราไปไม่สนใจไม่มองอะค่ะ เพราะว่า เขามองว่าเราอะจริงๆเราเป็นคนเก่งนะเราทำงานได้ทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านแล้วเราก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยอะคือเราเป็นคนที่ดูแล้วก็ popular เข้ากับใครก็ได้ดังนั้นถ้าไม่มีเขาอะเขาก็เชื่อว่าเราจะมีความรักดีๆมีมิตรภาพดีๆรวมถึงว่าเราจะมีครอบครัวที่ดีๆได้อะค่ะ แล้วก็ เขา ก็รู้อะนะว่าจริงๆแล้วอะนะ เราอะรู้ว่าคือเราเป็นคนที่แบบรู้ตัวเองว่าเราต้องการอะไรสิ่งไหนในชีวิตเราอะค่ะแล้วเราก็รู้ด้วยว่าอะไรที่เหมาะกับเราหรือว่าใครที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดอะเนาะมันก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะปล่อยเราไปอะค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าตัวเขาเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ ส่วนตัวเขาอะค่ะถามว่าอยากกลับมาไหมถ้าไพ่อย่างเงี้ยมันดูว่าเขาว่าอยากจะกลับมาแน่นอนนะคะแต่ก็เลือกที่จะแบบ เลือกที่จะเฉยอะ แล้วก็ถามว่าตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงก็ดูว่าชีวิตเขามันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อแล้วก็ชีวิตเขาก็ดูขาดสีสันไปอะนะคะ คือถึงเขาจะมีใครที่เข้ามาคุยหลายคนอะแต่ก็ยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาเขาก็ยังรู้สึกว่าชีวิตมันเรื่อยๆไปเปื่อยๆมันดูไม่ได้มีอะไรในชีวิตมากนักแล้วก็คนที่เข้ามาก็ยังไม่ใช่คนที่จะตอบโจทย์เขาได้อะนะคะ ดังนั้นก็ทำให้เขาแบบ ตอนนี้เขาก็มีความสับสนในใจอะอย่างที่บอกว่าถามว่าอยากกลับไหมก็อยากกลับแต่ก็ยังมีความคิดหลายอย่างความสับสนอยู่ในใจตัวเองก็เลยก็ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะนิ่งหรือตัวเองควรจะกลับอะค่ะ สำหรับสถานการณ์เขาตอนนี้อะนะคะอ่ะแล้วมาดูบทสรุปว่าเขาจะเป็นยังไงต่อสำหรับเรากับเขา ส่วนบทสรุปอะมองว่าเขาเลือกที่จะเงียบไปนะคะ เนี่ยโหจากไพ่ดูแบบแลดูน่าสงสารมากเนาะเลือกที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วก็ปล่อยทุกอย่างทิ้งมันไปอะให้มันเป็นอดีตไปอย่างนั้นอะแล้วก็ เก็บความเจ็บไว้คนเดียวดูดิน่าสงสารไหมอะ ก็เลือกที่จะเจ็บอยู่คนเดียวโดยไม่ต้องให้ใครมารับรู้กับตัวเองว่าจริงๆแล้วแบบฉันรู้สึกยังไงฉันแบบอยากจะกลับไปแต่ฉันไม่กลับดีกว่าเพราะว่าการกลับไปก็ไม่ได้ทำให้คุณให้ความรักหรือชีวิตคู่คุณกับเขามันดีขึ้นน่ะแล้วก็เขาก็ยังเชื่อว่าตัวคุณน่ะไม่มีเขาจะมีความสุขมากกว่าในการมีเขาดังนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะเจ็บอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วก็ไม่แสดงออกความรู้สึกแล้วก็คงจะเลือกที่จะไป หันไปทำงานทำเงินมากกว่านะคะสำหรับในอนาคตเขาโอเคจบกันแล้วสำหรับหมายเลข2เนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หมายเลข3นะจ๊ะ มาต่อกันที่คนหมายเลข3นะคะมาดูกันว่าเขาส่องเราหรือเปล่าเนาะหมายเลข3นี่จะเป็นสีเขียวนะคะมาคนหมายเลข3เขามาส่องเราหรือเปล่านะแล้วส่องแล้วเขาคิดยังไงรู้สึกยังไง โอเค โอ้โห มองว่าเขาส่องเรานะส่องแบบว่าเป็นจริงเป็นจังเลยอะค่ะส่องแบบทุกรูปที่เราลงส่องแบบ real time เลยพอเราลงปุ๊บส่องปั๊บอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอเขาดูแล้วเขารู้สึกยังไงก็ต้องบอกว่าเขารู้สึกว่าเราดูเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึกลับ แล้วก็ดูว่าเราเป็นคนดูดีดูแพงอะค่ะแล้วก็ดูว่าเหมือนว่าเราจะเกินเอื้อมไปนิดนึงสำหรับเขาอะนะคะแล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยใจดีแล้วก็ดู perfect สำหรับเขาว่าทำให้เขามองว่าเราเกินเอื้อมไป แล้วก็ถามว่าเขารู้สึกหวงไหมเขามีความหวงเราอะ คือไม่ได้อยากให้เราเป็นของใคร อยากจะเก็บเราเอาไว้อะนะคะแต่ว่าเขาก็ทำได้แค่มองไกลๆอะเราก็ได้แต่ตัดใจจากเราเท่านั้นเองอะนะคือทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะค่ะทำได้แค่มองห่างๆ เพราะอะไรทำไมเขาถึงมองห่างๆเพราะว่าเขา ไม่อยากสร้างความอึดอัดใจให้เราอะค่ะไม่อยากสร้างความกดดันหรือสร้างความอึดอัดใจให้เราเพราะเขาก็รู้ว่าจริงๆเราเป็นคนที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเรายังมีความห่วงพื้นที่ส่วนตัวเราอยู่อะนะคะเรายังแบบถ้าเราจะชอบใครเราก็จะใช้เวลาดูนานยังคิดพิจารณาอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่อยากที่จะสร้างความกดดันหรือความอึดอัดใจให้กับเรามากนักก็เลยยอมที่จะอยู่ห่างๆอย่างนี้ดีกว่านะคะ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปแค่นั้นเอง แล้วถามว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ มาชีวิตเขาตอนนี้นะคะ ชีวิตเขาตอนนี้ มองว่าเขาก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีขึ้นนะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ก็ยังเป็นการเริ่มต้นอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์กับใครอะนะทุกอย่างคือยังไม่มีอะไรแน่ชัดเลยสำหรับเขาอะนะคะเพราะฉะนั้นการได้ดูคุณห่างๆตอนนี้ก็เป็นความรู้สึกที่ดีอะนะแต่ก็อย่างที่เห็นว่าคือมันเป็นความรู้สึกที่ดีแต่มันแฝงไว้ด้วยความเจ็บปวดอะนะคือทุกครั้งที่ดูมันก็ยังมีความรู้สึกแป๊บๆขึ้นมาบ่อยๆอะนะคะคือสุขปนเจ็บประมาณอย่างเงี้ยอ่ะแล้วบทสรุปจะเป็นยังไงต่อบทสรุปนะ คือเขาก็พยายามจะปรับปรุงชีวิตของเขาอะจากไพ่อย่างเงี้ยคือเขาพยายามจะปรับปรุงชีวิตเขาให้มันดีขึ้นในทุกด้านนะคะเพื่อที่เขาจะได้เหมาะสมกับคุณแต่ว่าตอนนี้ขอแอบดูไปก่อนเรื่อยๆแล้วกันเนาะแล้วถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่อะค่ะตอนนั้นเขาจะมาเปิดใจกับคุณเองนะคะ จบแล้วนะสำหรับหมายเลข3เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่หมายเลข4นะคะ สำหรับคนหมายเลข4นะคะจะเป็นสีม่วงนะมาดูกันว่าเขามาส่องเราไหมนะ แล้วเขารู้สึกยังไง ถามว่ามาส่องเราไหม คือต้องบอกว่าการที่เขาจะมาส่องหรือมาเห็นเราเนี่ยค่ะต้องเป็นเรื่องที่มันบังเอิญมากๆเลยอะหรือไม่ก็คือเขาเบื่อไม่มีอะไรจะทำถึงได้เข้ามาดูอะค่ะคือว่าตอนเนี้ยคือเขาปล่อยเราได้แล้วอะค่ะเขาไม่ได้คิดถึงอดีตหรืออะไรกับเราแล้วนะคะตอนนี้เขาก็มีความสุขแล้วก็มีความสนุกสนานในการใช้ชีวิตของตัวเองอะแล้วก็มองว่าเขาอะน่าจะมีใครที่เขาคิดจะจริงจังด้วยหรือว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีความ alert มีความกระตือรือร้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เขาอะไม่ได้กลับมามองหรือมาสนใจเราสักเท่าไหร่นะคะ แล้วถามว่าแล้ว ถ้าเขาบังเอิญมาเห็นเราจริงๆอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไงดีวะบังเอิญมาเจอกันหรือบังเอิญมาเห็นอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง โอ้ก็ต้องบอกว่าเขาก็เห็นว่าเราพยายามจะมีความสุขนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มีความสุขอย่างภาพที่เราสร้างหรือภาพที่เราพยายามทำให้คนอื่นเห็นว่าโอ้ตอนนี้ฉันชีวิตฉันมีความสุขมีความแฮปปี้อ่ะมันเหมือนว่ามันเป็นหน้ากากที่เราสวมเอาไว้อะค่ะแต่จริงๆแล้วในใจเรายังมีความกังวลความคิดเยอะหรือความเครียดอะไรต่างๆของเราก็แล้วแต่เนาะดูว่ายังมีการคิดวนไปวนมานะคะไม่ว่าจะคิดเรื่องครอบครัวเรื่องงานหรือว่าเรื่องเขาอะค่ะคือมันจะมีบางอารมณ์ที่แบบพอตกกลางคืนแล้วเหงาๆอย่างเงี้ยเราก็จะมีเขาผุดขึ้นมาในความคิดเราอะหรือว่าเป็นความคิดช่วงที่แบบตอนสมัยที่เรายังมีความสุขกับเขาอย่างเงี้ยอยู่ๆมันก็โผล่เข้ามาแล้วมันก็ทำให้เราคิดเยอะให้เรามีความกังวลนะ อ่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปดีกว่าบทสรุปจะเป็นยังไงต่อ บทสรุปของเรากับเขาอะนะคะ ต้องบอกว่า บทสรุปก็คือเขาก็ยังจะใช้ชีวิตที่มันไม่จริงจังของเขาต่อไปอย่างมีความสุขของเขาอะค่ะก็คือเขาก็ยังเป็นเขานั่นแหละต้องใช้คำนี้ก็คือไม่ได้มีความจริงจังอะไรกับชีวิตคือไม่ได้มีการวางแผนก็ปล่อยชีวิตมันไปเรื่อยๆแล้วก็หาความสุขให้ตัวเองอะค่ะส่วนเราอะเราก็ต้องเรียนรู้นะคะเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่แล้วก็เรียนรู้ที่จะอดทนอะมองความเป็นจริงนะแล้วก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าเรากับเขามันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเฉยกันไปแล้วนะคะแล้วการที่หาโอกาสมาเจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยากอะเนาะที่เรากับเขาจะวนกลับมาได้อะนะคะ อ่ะจบกันแล้วนะสำหรับ4หมายเลขอะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามกันน่ะ คำทำนายอะไรก็แล้วแต่นะที่มันบั่นทอนจิตใจเราอะเนาะก็ทิ้งมันไปนะคะไม่ต้องเก็บเอาไว้นะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังประสบภัยจากความรักนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ